BT Premium Auto Xenon สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาส่งงานกันนะคะ คันนี้เป็น Volvo 740 นะคะ ลูกค้าได้เข้ามาทำการ ติดตั้งนะคะ เป็นชุดโปรเจคเตอร์ Bi-LED Laser Phoenix Pro-Max 78 วัตต์นะคะ เดี๋ยวเราชมแสงหน้าตัวรถกันนะคะ สูงค่ะ โอเค ชมแสงภาพพิมพ์ตัวรถนะคะ สูงค่ะ เนื่องจากหน้าเลนลูกค้าคันนี้นะคะ รถคันนี้นะคะ เป็นหน้าเลนลูกฟูกนะคะ ทำให้ตัวเส้นคัตออฟเลือนลางนะคะ แต่ว่า ความสว่างที่ได้เนี่ยสว่างกว่าไฟเดิมแน่นอนนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจงานดีๆเนียนๆแบบนี้นะคะ ติดต่อเข้ามาได้ที่ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขาเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ